ช่วงเชนวันนี้นะคะเอ็มจะพาไปพบกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะว่าเขามีแนวความคิดที่ดีๆ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าอยากให้ corruption เนี่ยหมดไปจากประเทศไทยค่ะ แนวความคิดของเขาเป็นยังไงบ้างล่ะคะ อยากพบกับพวกเขากันแล้วเนี่ยเขาอยู่ในนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มครม.ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ครม.เนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืม มันก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันนิดนึงนะครับเหมือนคล้ายๆว่าเป็นกลุ่มคนที่มารวมตัวกัน
งั้นครม.เนี่ยย่อมาจากอะไรคะ
ก็ของเราเป็นครมคนรุ่นใหม่นะครับย่อมาจากคนรุ่นใหม่ที่มาจากหลายเครือข่ายมารวมตัวกันเพื่อทำสิ่งดีๆมีประโยชน์แก่สังคม
เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำอะไร
ก็ส่วนหนึ่งก็คงเป็นการเสนอนโยบายสาธารณะแก่สังคมนะครับว่านโยบายที่เราเห็นว่าเนี่ยมันเป็นทางออกของปัญหาต่างๆในสังคมที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณตอนนั้นนะครับหรือว่าก็อาจจะ ให้เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนหรือว่าน้องๆที่มีส่วนร่วมเนี่ยได้รู้สึกคิดอะไรขึ้นมานะครับ
ทีนี้นอกจากเราจะสะท้อนแล้วเราก็อาจจะ ตรวจสอบ นะครับ การทำงานของรัฐบาลด้วยนะครับแต่ว่าเป็นการตรวจสอบแบบ ในวิธีของคนรุ่นใหม่คงไม่ได้เข้าไปตรวจสอบแบบอย่างเป็นจริงเป็นจังเหมือนที่สภาทำนะครับขนาดนั้น
แล้วอย่างนี้ลักษณะของการตรวจสอบหรือขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็คงเป็นการติดตามข่าวสารนะครับบ้านเมืองที่มีปัญหากันอยู่หรือว่าเป็นประเด็นนะครับแล้วก็มานั่งพูดคุยกันประชุมกันนะครับแล้วคิดว่าเอ๊ะต่างคนต่างมีความเห็นว่าจะมีทางออกอย่างไรนะครับว่าประเด็นนี้ประเด็นร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นการเสนอ paper นะครับหรือว่านโยบายออกมานะครับทางสื่อต่างๆนะครับว่าความเห็นคนรุ่นใหม่เป็นยังไงกัน ครับ
ก็มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เพราะเราเพิ่งเริ่มกัน แต่ว่าเราก็หวังว่าจะมีรุ่นน้องๆต่อไปที่เข้ามาร่วมกับเรา แล้วก็อาจจะเข้ามาสานงานต่อ
อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ ช่วยยกตัวอย่างคดี corruption ที่ดังๆในประเทศไทยให้ฟังหน่อย
ครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ศาลเคยตัดสินนะครับจำคุกอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับชื่อนายรักเกียรติสุขธนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างยาและเวชภัณฑ์นะครับตอนนี้ก็รับโทษแล้วครับแต่ก่อนหน้านี้ก็หนีไปอยู่สักพักครับหนีไปหนีมาสุดท้ายก็โดนจับครับ
อีกสักคดีนะครับ ก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับที่ดินเหมือนกันครับคือคดีทุจริตที่ดินคลองด่านนะครับ ของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณวัฒนาสวเหมซึ่งตอนนี้ก็หนีนะครับ ซึ่งก็เป็นการเช่นเดียวกันคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ ก็ศาลก็พิพากษาจำคุก 10 ปีนะครับ ก็คดีนี้ก็มีอายุความ 15 ปีครับ ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่ที่คุณวัฒนาจะเดินทางกลับมารับโทษ
พอดีเอ๋ไปรู้มาว่าเด็กสมัยนี้เขาคิดว่าเฮ้ยการโกงข้อสอบมันเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ได้มีอะไรแบบเลวร้าย อย่างนี้มันหมายถึงการที่เขาเริ่ม corruption หรือทุจริตตั้งแต่เด็ก
ก็มันก็เป็นการเริ่มต้นนะครับของการปลูกฝังความคิดที่ว่าโกงก็ได้นะครับขอให้ได้ผลดีสุดท้ายเนี่ยปัญหาคือว่าเขาก็จะไม่ได้รับความรู้นะครับในสิ่งที่เขาควรรู้เพราะเขาไม่ตั้งใจเรียนนะครับอาจจะโกงข้อสอบอย่างเดียวสุดท้ายระยะยาวแล้วเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้นะครับ
ค่ะ อืม อืม
ใบปริญญามันอาจจะทำให้คุณสมัครงาน ที่ไหนก็ได้แต่เมื่อคุณเข้าไปทำแล้วคุณไม่มีความรู้เข้าไปทำ ชีวิตล้มเหลวแน่นอน
สุดท้ายค่ะ อยากให้ทั้งสองคนในฐานะตัวแทนของคณะคนรุ่นใหม่ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆแรงคิดทีวีหน่อย
ก็อยากจะบอกว่าประเทศชาตินะครับหรือว่าสังคมก็เป็นของคนทุกคนนะครับเราก็ต้องมาร่วมกันทำดีเพื่อสังคมนะครับอย่าปล่อยให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้บริหารทำกันอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะว่าประเทศชาติก็ขึ้นอยู่กับคลื่นลูกใหม่อย่างพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนแปลงมันนะครับ
คงพูดได้ว่าพวกเราคงไม่ได้พิเศษไปกว่าเยาวชนคนอื่นๆหรอกนะครับก็เหมือนกันเราก็เป็นคนที่เดินถนนทุกวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรามีคือเราอาจจะมีความสนใจและความตั้งใจที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไปในทางที่ดีขึ้น
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคณะคนรุ่นใหม่ ที่มาให้มุมมองดีๆ กับชาวแรงคิดทีวีทุกคนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ